มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการเฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานในการให้บริการระบบสาธารณสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ และละแวกใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงโดดเด่นในเรื่องของการทำงานเชิงรับในโรงพยาบาลและการทำงานเชิงรุก ติดตามอาการผู้ป่วยถึงที่บ้าน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ทุกคนที่ทำงานให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจะต้องไม่ลืมว่า โรงพยาบาลนี้กำเนิดเกิดขึ้นจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักรที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่ง ได้รับความเอาใจใส่รักษาพยาบาลอย่างดีให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ เรียนถามถึงเรื่องของการทำงานภาพรวมในการทำงานของโรงพยาบาลในปัจจุบันค่ะท่านผอ.
ครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับถือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เราเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย
ค่ะ
M2 คือเป็นโรงพยาบาลที่นอกจากจะดูแลเฉพาะในอำเภอกุฉินารายณ์แล้วยังเป็นโรงพยาบาลที่รับส่งต่อคนไข้ยากคนไข้ที่มีความซับซ้อนจากอำเภอรอบข้างตอนนี้เราดูแลทั้งหมด4อำเภอคืออำเภอกุฉินารายณ์ของเราเองอำเภอห้วยผึ้งอำเภอเขาวงและอำเภอนาคูครับ
ค่ะ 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 นอกจากนี้ค่ะจุดเด่นในการทำงานของโรงพยาบาลมีอะไรบ้างคะท่านผอ.
ครับ ตอนนี้โรงพยาบาลเองพยายามทำให้เป็นแม่ข่ายที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นก็คือพัฒนาศักยภาพในการดูแลนอกจากแต่เดิมเรามีความเก่งในเรื่องของการดูแลเชิงรุกไปถึงในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็เพิ่มเชิงรับก็คือ ทำโรงพยาบาลให้ทันสมัยขึ้นมีแพทย์เฉพาะทางหลายสาขามากขึ้นนะครับมีเครื่องมือทันสมัยมากขึ้นเพื่อดูแลโรคยากโรคที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ลดอัตราตายและลดการส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ห่างไกลครับ
ค่ะ ค่ะและเห็นว่าที่นี่มีแผนกทันตกรรมที่กำลังจะพัฒนาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับงานทันตกรรมก็เป็นอันที่เราได้จากลงพื้นที่ก็เห็นว่ายังมีปัญหา
ค่ะ
มากทีเดียวนะครับเราก็เลย ดำเนินการเรื่องแรกก็คือการปรับปรุงอาคารสถานที่นะครับโดยตึกสงฆ์อาพาธเดิมซึ่งเป็นหอผู้ป่วยในก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนชาวกุฉินารายณ์นะครับร่วมบริจาคเงินนะครับประมาณเกือบ10
ค่ะ
ล้านนะครับเพื่อปรับปรุงนะครับในสุดก็เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะชวนไปแวะชมนะครับว่าทันสมัยมากขึ้นเยอะทีเดียว
เดี๋ยวจะต้องพาคุณผู้ชมไปชมด้วยนะคะว่าแผนกทันตกรรมของที่นี่มีความโดดเด่นและก็มีความทันสมัยอย่างไรด้วยใช่ไหมคะ
นะ ครับ ครับ แล้วเราก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นอย่างเช่น
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเครื่อง เรียก CT สแกนนะครับถ่ายภาพ3มิติฟันอันนี้เป็นเครื่องแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียว
ค่ะ อืม โอ้โฮค่ะ
แล้วก็จะได้กำลังจะได้เครื่องมือใหม่ๆมาอีกนะครับนี่เป็น
ค่ะ
เรื่องทันตกรรมที่เป็นจุดเด่นของเราข้อที่1ข้อที่2ก็คือเราพบว่า ประชาชนก็ยังเดินทางลำบากอยู่โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีความต้องการเรื่องการทำฟันปลอมเรื่องการรักษาโรคฟันที่มีความซับซ้อนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีทันตแพทย์ของเราไปออกหน่วย นะครับที่ประจำที่รพสต.หรือ
อ๋อไปให้ใกล้ประชาชนมากยิ่งขึ้น
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็สามารถเข้ามาทำฟันได้ง่ายโดยบางทีลูกหลานไม่ต้องมาส่งให้ยุ่งยากนะครับข้อที่3ก็คือพอเราไปดูปุ๊บเราก็เห็นเลยว่าแม้จะไปอยู่ใกล้รพสต.แล้วเนี่ยบางคนก็ยังเข้าไม่ถึงอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไกลอยู่ดีค่ะ
ใช่เช่นคนไข้ติดบ้านติดเตียงที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซึ่งไม่สามารถเดินทางได้เลยเราก็มีทันตแพทย์ของเราไปดูแลให้ถึงบ้าน
ค่ะ ถึงบ้านด้วย
ใช่ครับบางคนต้องการถอนฟันปวดฟันมาเป็นปี
ค่ะ
พามาถอนไม่ได้ทันตแพทย์ก็จัดการให้
คุณหมอลงพื้นที่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบริการครบวงจรของทันตกรรมของเราทั้งทำโรงพยาบาลให้ทันสมัยดูแลโรคยากๆได้
ค่ะ ค่ะ
ไปให้ถึงใกล้พี่น้องและที่สุดไปถึงบ้านได้เรียบได้อย่างครบถ้วนทุกคนครับ
ค่ะ แสดงว่าประชาชนนะคะก็จะไม่เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพได้แม้กระทั่งที่บ้านของตัวเอง
ครับ
และสุดท้ายค่ะเป็นคำถามที่จะต้องถามถึงอนาคตว่าทางโรงพยาบาลมีการวางแผนไว้อย่างไรว่าจะพัฒนาอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ตอนนี้โรงพยาบาลเราก็ยังเห็นเลยว่า ความต้องการของพี่น้องเนี่ยเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับก็คือเราอยากปรับระดับของเราจากที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
M2 เป็นโรงพยาบาลขนาด
ค่ะ
M1 ก็คือเป็นโรงพยาบาล เขาเรียกว่าโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่มีแพทย์ครบทุกสาขานะครับแล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นมีขนาดเตียงหรือขนาด
ค่ะ
แพทย์ให้บริการรองรับประชาชนที่มามากขึ้นเพราะตอนนี้เราพบว่าประชาชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยให้ความไว้วางใจโรงพยาบาลของเรามาใช้บริการทั้งที่แพทย์ส่งต่อมาแล้วก็ที่มาเอง
ค่ะ
ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับก็คงเป็นการปรับโรงพยาบาลให้พร้อมที่จะรองรับประชาชนที่มารับบริการมากขึ้นให้ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะและนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ค่ะ
การดูแลสุขภาพช่องปากถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก จึงจัดให้มีคลินิกทันตกรรมแบบครบวงจร มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แผนกทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์สวัสดีค่ะคุณหมอ ต้องขออนุญาตมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของแผนกทันตกรรมกันค่ะว่าภาพรวมในการให้บริการประชาชนของที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ถ้าให้พูดแบบสั้นๆนะคะเขาเรียกว่า
ค่ะ
ส่งเสริมป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟู
ค่ะ
ส่งเสริมก็คือส่งเสริมทางด้านสุขภาพช่องปากในการดูแลสุขภาพช่องปากให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ป้องกันก็คือป้องกันไม่ให้เป็นโรคที่ลุกลามมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ลุกลามช่องปากค่ะ
ค่ะ
รักษาก็คือทั่วไปที่คนรู้อยู่แล้วว่าทันตแพทย์ก็มีหน้าที่รักษาสุขภาพช่องปากให้กับคนไข้
อืม ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็คือว่าในกลุ่มที่มีการสูญเสียฟันไปแล้วนะคะก็จะต้องมีการฟื้นฟูอย่างเช่นการใส่ฟันปลอมอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โดยสถิติของโรงพยาบาลที่นี่ค่ะ มีผู้ป่วยที่มาดูแลฟัน
ค่ะ
เยอะมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
เยอะมากค่ะเพราะว่าประชากรในอำเภอเราเยอะและนอกจากนี้นะคะเราก็ยังเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆถ้าพูดถึงความครอบคลุมนะคะก็คือโรงพยาบาลเราเนี่ยในสถานะที่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลชุมชนหมายความว่า เป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอ
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอก็จริงนะคะแต่ว่าเราจะต้องเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย
ค่ะ
รับ refer จากโรงพยาบาลใกล้เคียงจากอำเภออื่นๆด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆน่ะโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการที่จะรักษาเขาเรียกว่าในระดับปฐมภูมิ
ค่ะ
หมายความว่าในเบื้องต้น
อืม
ต้องดูแลคนแบบขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันนะคะเป็นงานแบบงานพื้นฐาน
ค่ะ ที่ต้องมีประจำอยู่แล้วในทุกๆวัน
ใช่แต่ทีนี้ใช่ทีนี้แต่ว่าเราเนี่ยก็คือจะต้องให้การรักษาในเชิงที่เรียกว่าทันตกรรมเฉพาะทางด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทันตกรรมเฉพาะทางก็คือว่าจะต้องมีการ รับ refer นะคะรับส่งต่อจากโรงพยาบาลใกล้เคียง
จากโรงพยาบาล ค่ะ
ด้วยอันนี้ค่ะเป็นขอบเขตการทำงานของเรา
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้โรงพยาบาลเรามีแค่4 unit นะคะในการให้การรักษา
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เราขยายมาเป็น8 unit
อ๋อ
แต่เมื่อก่อน4 unit ปุ๊บเนี่ย กับขนาดของประชากรในอำเภอเราที่แบบเยอะมากๆเราให้บริการทำฟันปลอมไม่ทัน
ไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่วถึงแล้วก็คนไข้ต้องเข้าคิวยาวมากนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือต้องมาลงสมุดก่อนเข้าคิวว่าจะถึงคิวฟันปลอมหรือยังซึ่งใช้เวลาบางทีก็
อ๋อ
3-4 เดือนเอ๊ะทำยังไงดีก็คิดขึ้นมาได้ว่าในเมื่อเราขยาย unit ในโรงพยาบาลไม่ได้
ค่ะ
เราก็ขยาย unit ออกไปข้างนอกสิ
อืม
อย่างน้อยมันก็มีการเพิ่ม unit ทันตกรรมคือพื้นที่เราไม่มีพื้นที่ให้พอไง
ค่ะ
เดิม
มันมีเท่านี้แหละ
คือใช่
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยแบบถ้างั้นเราก็เอาเป็นแบบว่าออกไปข้างนอกก็เท่ากับเพิ่มใช่ไหมคะเพิ่ม unit ไปอีก
ค่ะ ค่ะเพิ่มหน่วยที่จะเข้าไปถึงประชาชนมากขึ้นอีก
ใช่ก็เหมือนเพิ่มการรักษาจำนวน unit เราเพิ่ม
ค่ะ
เราก็เลยออกไป2ทีมค่ะตอนนั้นมีทั้งทีมที่ออกไปให้การรักษาแบบพื้นฐานขูดอุดถอนอีกทีมนึงก็เป็นทีมทันตแพทย์นะคะก็คือออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำฟันปลอมหรือว่าทำงานที่มันยากขึ้นถอนฟันแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ในรพสต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปให้ใกล้ประชาชนมากที่สุด
ค่ะ
ทำทั้งในรูปแบบของเชิงรุกแล้วก็เชิงรับด้วยนี่คือจุดเด่นเลยไหมคะที่เรานำ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แผนกทันตกรรมเนี่ยออกไปข้างนอกด้วยถือว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยไหมคะของที่นี่
ใช่ น่าจะเป็นไม่กี่แห่งในกาฬสินธุ์นะคะเท่าที่ถามมาที่เขามีแบบนี้ค่ะของเราก็น่าจะถือว่าเป็นจุดเด่นได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่คือการดูแลสุขภาพช่องปากนะคะหรือว่าแผนกทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ แต่ว่าเรามีส่วนที่เป็นเชิงรุกด้วยไปถึงพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่บางท่านไปรพสต.ได้แต่บางท่านไปไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ยังได้มีการจัดทีมสหวิชาชีพในส่วนของงานทันตกรรมทำงานเชิงรุกดูแลประชาชนในพื้นที่อีกด้วย โดยทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการให้บริการได้อย่างสะดวก
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเดินทางมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโกและอยู่กับเจ้าหน้าที่พยาบาลแม่มวลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่มวลค่ะวันนี้ขออนุญาตถามถึงเรื่องของการทำงานเชิงรุกของโรงพยาบาลที่เราทำงานร่วมกันว่าที่นี่มีการมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะก็คือเขาจะออกชุมชนออกเชิงรุกทุกรพสต
ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นอีกรพสตหนึ่งที่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์มาร่วมทำงานร่วมกับเรานะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นก็จะมีคลินิกทันตกรรมนะคะของเรานี่ก็จะมีคลินิกทันตกรรมอยู่ที่อาคารหลวงปู่อ้มสุขกาโมนะคะก็จะมีให้บริการทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละ2ครั้งนะคะเราก็จะนัดผู้รับบริการมารับบริการที่นี่อย่างวันนี้ก็จะมีนักเรียนนะคะที่น้องๆเขาไปตรวจที่โรงเรียนแล้วมีความผิดปกติเกี่ยวกับฟันนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
น้องก็จะมานัดมาทำคลินิกที่นี่ค่ะตรวจแล้วก็มาดูแลฟันของเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขูดหินปูนเคลือบฟันเคลือบฟลูออไรด์อย่างเงี้ยค่ะก็น้องก็จะนัดมาที่นี่อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือก็จะมีกิจกรรมเชิงรุกนะคะโดยมีทันตแพทย์มาดูแล
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสุขภาพฟันนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะก็จะเป็นสิ่งอะไรที่ดีๆของยุพราชนะคะที่มาดูแลพี่น้องประชาชนถึงที่แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเราที่เราได้ให้บริการอย่างทั่วถึงแล้วก็ใกล้บ้านใกล้ใจค่ะ
ค่ะ ค่ะถือได้ว่าเป็นการทำงานที่เข้าถึงประชาชนในพื้นที่อย่างที่ใกล้ที่สุดเพราะว่าประชาชนในพื้นที่บางท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำฟันที่โรงพยาบาลได้
ใช่ค่ะ ใช
นะคะก็สามารถที่จะมาที่รพสต.ก็ได้หรือบางท่านอาจจะติดบ้านติดเตียงและไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยก็จะมีคุณหมอและทีมทันตแพทย์นะคะเข้าไปดูแลถึงที่บ้านเลยมีการให้บริการในด้านใดบ้างคะเช่นทำฟันปลอมหรือ
่ ใช่ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
อุดฟันถอนฟันอย่างนี้ทำถึงที่บ้านด้วยไหมคะ
ทำถึงที่บ้านนี่ก็จะมีการดูแลสุขภาพฟันก่อนนะคะก็จะเป็นดูตรวจดูสภาพช่องปากว่ามี
ค่ะ
ฟันผุไหมมี หินปูนไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลฟันดูตรวจดูสุขภาพฟันแล้วก็บางครั้งก็คุณหมอก็จะแปรงสีฟันมาด้วยแล้วก็แนะนำแปรงสีฟันสำหรับผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนะนำผู้ดูแลที่บ้านแล้วก็ caregiver ของรพสตที่ไปดูแลที่บ้านด้วยอะค่ะก็จะแนะนำว่าในผู้สูงอายุเราควรจะใช้แปรงสีฟันแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็จะแนะนำเรื่องแปรงสีฟันเด็ก
อื
มันก็จะง่ายในการแปรงฟันสำหรับผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าฟันผู้สูงอายุก็จะผุนะคะเคสไหนที่ต้องมีเหงือกอักเสบหรือว่าอันนั้นคุณหมอก็จะแปรงฟันให้
ม แปรงฟันค่ะ อ๋อ
แล้วก็ เคสไหนที่ต้องถอนก็จะนัดมาที่รพสต
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราจะเรียกใช้ของรถ EMS ของอบต.นาโกเนี่ยค่ะไปรับมาให้บริการที่นี่ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือการให้บริการของแผนกทันตกรรมจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างครอบคลุมค่ะ
นอกจากนี้หากมีเคสที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ ทางทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ ก็ได้มีการติดตามอาการถึงที่บ้านอย่างใกล้ชิด
คุณผู้ชมคะนี่อีกหนึ่งเคสที่เรามาติดตามการทำงานเชิงรุกแผนกทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์กันค่ะและตอนนี้นะคะเรามาถึงที่บ้านของคุณยายด้วยอยากให้คุณหมอเล่าถึงเคสนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีการดูแลคุณยายอย่างไรบ้าง
ครับผมก็อย่างที่เกริ่นไปว่าทันตกรรมเรามีการดูแลเราอยากดูแลเป็นทันตกรรมสำหรับทุกคนนะครับก็มีทั้งทำงานเชิงรับที่โรงพยาบาลแล้วยังมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ๆเลยที่เขาไม่สามารถเข้าถึงบริการทันตกรรมที่โรงพยาบาลได้เราก็จะมีในส่วนของทันตกรรมเชิงรุกที่เราจะให้บริการในหลายๆกลุ่มซึ่งของคุณยายเองก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
palliative care ก็คือการดูแลใน ประคับประคองในระยะท้ายนะครับก็อย่างวันนี้เองที่เรามาดูแลนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลเรื่องของการดูแลช่องปากเป็นหลักเนาะการแปรงฟันการอะไรอย่างนี้ไม่ให้มีการติดเชื้อเบื้องต้นมีการเคลือบฟลูออไรด์เป็นต้นและถ้ามีตรงไหนที่มันมีการติดเชื้อเป็นหนองหรืออะไรจากฟันอย่างเงี้ยครับเราก็จะประสานกับทีมของชุมชนอยู่แล้วที่รพสตนะครับประสานในการอาจจะถอนฟันที่รพสตอะไรเงี้ยเพื่อให้บริการที่จำเป็นสำหรับคนไข้ไปด้วยและนอกจากนั้นก็ยังมีการสอนให้ผู้ดูแลหลักที่เป็นผู้ดูแลอยู่แล้วเนี่ยครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยดูแลเพราะเขาจะเป็นคนที่ดูแลในทุกๆวันส่วนเราก็จะมาคอยให้ความรู้แล้วก็คอยสนับสนุนเขาอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากที่จะมาดูแลแล้วนะคะก็ยังสอนผู้ที่ดูแลผู้ป่วยด้วยว่าควรจะดูแลผู้ป่วยอย่างไร ในเรื่องของฟันส่วนใหญ่จะให้ดูแลในเรื่องอะไรเป็นหลักๆเลยคะ
ก็จะเป็นเรื่องของการแปรงฟันแล้วก็การ เขาเรียกนะดูแลทำความสะอาดปาก
ค่ะ
เป็นเรื่องหลักก่อนแล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการในช่องปากก็คือเรื่องการกลืนการกินอะไรอย่างเงี้ยครับว่าสุขภาพโดยรวมโภชนาการเขาโอเคไหมอันนี้เราก็อาจจะเป็นสหสาขาวิชาชีพไปกับนักโภชนาการในโรงพยาบาลอะไรด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนเรื่องของภาคีเครือข่ายที่เข้ามาดูแลผู้ป่วย มีด้านใดบ้างคะ
ครับก็จริงๆเราจะมี3ทีมเป็น3ทีมหลักนะครับก็คือทีมแรกจะเป็นทีมของในโรงพยาบาลเนาะจะมีเป็นพี่นักกายภาพแพทย์พยาบาลแล้วก็ทันตแพทย์การดูแลหลักนะครับทีมที่ 2จะเป็นทีมสุขภาพของชุมชนนะครับก็คือในรพสตตามตำบลต่างๆก็จะมีทีมพี่พยาบาลหรืออสมอะไรอย่างเงี้ยครับตามแต่ละตำบลเขาจะช่วยดูแลด้วยนะครับแล้วทีมที่3เองก็คือเป็นทีมที่สำคัญมากก็คือทีมผู้ดูแลก็คือครอบครัวและผู้ป่วยของคนไข้นะครับในการดูแลเป็นหลัก3ทีมนี้ก็ต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการรักษาคนไข้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม นะคะมีหลายภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือกันในการดูแลประชาชนในพื้นที่นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ค่ะคุณหมอมีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะ
โอเคครับความภาคภูมิใจก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจของทีมหมออย่างที่บอกว่ามันมีหลายทีมในการดูแลความภาคภูมิใจมันเกิดขึ้นจากเชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจของทุกทีมนะครับก็ทั้งหมอเองทั้งทีมสุขภาพชุมชนและผู้ดูแลหลักหรือแม้แต่ผู้ป่วยเองเพราะว่าความสำเร็จของเราจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความสำเร็จที่แยกกันมันเป็นความสำเร็จเดียวกันของทุกทีมก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของครอบครัวในการดูแลครับ
ค่ะ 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 พอเราเห็นประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นก็ทำให้ทั้งทีมของแพทย์แล้วก็ภาคีเครือข่ายนั้นมีความสุขร่วมกันค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการดูแลผู้ป่วยนั่นก็คือคนในครอบครัวนั่นเองค่ะแล้ววันนี้เราอยู่กับแม่พีนะคะแม่พีสวัสดีค่ะ
จ้า
แม่พีซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลคุณยาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นทั้งอสมด้วยเป็นทั้งลูกสะใภ้ด้วย
ค่ะ
ควบหลายตำแหน่งเลยแม่พีคะวันหนึ่งเนี่ยทำกิจกรรมอะไรให้คุณยายบ้างดูแลคุณยายด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ อ๋อแปรงฟันค่ะล้างหน้าแปรงฟัน
ค่ะ แปรงฟัน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารการกิน
แล้วก็ป้อนข้าวค่ะ
ป้อนข้าว
ทานยา
ทานยาอาบน้ำดูแลเช็ดตัวค่ะนี่คือกิจวัตรที่ทำเป็นประจำให้กับ
อาบน้ำ ค่ะ ทำทุกวันเลยค่ะ
คุณยายทำทุกวันเลย
จ้ะ
เราได้องค์ความรู้จากทางโรงพยาบาลยังไงบ้างคะ
ค่ะได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะทางโรงพยาบาลมาสอนอะไร
จ้ะ
แม่พีบ้างคะ
จ้ะ สอนการแปรงฟันเรื่องอาหารค่ะ
ค่ะ แปรงฟันว่าต้องทำยังไงถึงถูกวิธีแม่ก็มีอุปกรณ์พร้อมเลย
จ้ะ จ้ะ
นะคะดูแลผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะคะนอกจากนี้ก็ดูแลในทุกๆด้านเลย
ค่ะ
ทีนี้ต้องถามถึงความประทับใจที่ทางโรงพยาบาลได้เข้ามาดูแลค่ะแม่
ค่ะ
แม่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่คุณหมอมาช่วยค่ะ
มาช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็
แนะนำค่ะ
แนะนำคุณหมอแนะนำอะไรบ้างคะแปรงฟันว่าทำยังไง
แปรงฟันทานอาหารค่ะทำยังไงให้คุณยายทานอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเมื่อสักครู่แอบได้ยินคุณแม่บอกว่าคุณหมอหล่อแล้วใจดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใจดียังไงคะ
หล่อมากค่ะและใจดีด้วยค่ะ <chuckles> จ้ะ
หล่อมาก ใจดีด้วยสอนดีด้วย
จ้ะ
แม่เข้าใจในเรื่องของการทำงานแล้วก็การดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะทำให้คุณยายก็มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณแม่ก็มีองค์ความรู้มากขึ้น
จ้ะจ้ะ จ้ะ ค่ะ
นี่คือการมอบองค์ความรู้นะคะที่เป็นการทำงานเชิงรุกของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ที่มีมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ